หนุ่มญี่ปุ่นไม่โรแมนติกออกไปทางเย็นชาจริงหรือไม่ คำตอบคือจริงค่ะ วันนี้เอาบรรยากาศตอนเล่นหิมะมาฝากนะคะ จะได้เข้ากับหัวข้อ ใครที่สนใจอยากจะหาแฟนคนญี่ปุ่น หรือว่าเจอคนญี่ปุ่นแล้วอยากจะคบหาดูใจ หรืออยากฟังเป็นความรู้เพิ่มเติม ก็ลองมาฟังหัวข้อนี้กันนะคะ เป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะ โดยส่วนใหญ่หนุ่มญี่ปุ่นก็จะมีลักษณะนิสัยที่มักจะเป็นการประมาณ ห้า ข้อดังนี้เลยค่ะลองมาทำการเช็คนิสัยของหนุ่มข้างๆดูนะคะ ว่าจะตรงกันสักกี่ข้อ ข้อแรกก็คือให้ความสำคัญกับพื้นที่ส่วนตัว ข้อนี้พี่โจสามีก้อยไม่เป็นนะคะ หนุ่มญี่ปุ่นส่วนใหญ่รักอิสระและต้องการเวลาส่วนตัวสูงมากค่ะ แม้จะเป็นแฟนกันแล้ว เขาก็ยังต้องการเวลาไปทำสิ่งที่ชอบหรือไปกับเพื่อน โดยไม่ได้แปลว่าเขาหมดรักคุณนะคะ แล้วก็การที่เราส่งข้อความไปหาตลอดเวลาหรือว่าไลน์ไปเนี่ยแบบที่สาวไทยคุ้นเคยกันอาจจะทำให้เขารู้สึกอึดอัดในช่วงแรกๆค่ะมีใครเคยเจอตรงกับข้อนี้ไหมคะ คอมเมนต์มาคุยกันนะคะ สำหรับพี่โจสามีก้อยเขาชอบที่จะให้เราโทรหาหรือว่าไลน์หา ข้อนี้จะตรงข้ามนะคะ ข้อสอง หนุ่มญี่ปุ่นค่ะจะไม่ค่อยชอบแสดงความรักในที่สาธารณะ และไม่โรแมนติกร้อนรุ่มหรือหวือหวา อันนี้จริงนะคะ แม้แต่พี่โจก็เป็นค่ะ ญี่ปุ่นจะไม่ชอบเดินจับมือหรือแสดงความรักเช่นกอดจูบหรือว่าโชว์ใครนะคะ เพราะวัฒนธรรมญี่ปุ่นเน้นการรักษาภาพลักษณ์แล้วก็เกรงใจสายตาคนรอบข้างค่ะ การแสดงออกว่ารักกันมักจะมาในรูปแบบของการกระทำเล็กๆน้อยๆนะคะ หรือว่าการดูแลเอาใจใส่เมื่ออยู่กันตามลำพังสองคนซะมากกว่าค่ะ มีใครโดนข้อนี้ไหมคะ ตอนที่ก้อยกับพี่โจจีบกันแรกๆนี่คือก็ไม่จับมือกันนะคะ แล้วก็แสดงออกในที่สาธารณะน้อยมาก จะมีแค่วันวาเลนไทน์ที่คบกันใหม่ๆได้ดอกไม้ประมาณหนึ่งดอกนะคะ ยาวมาถึงปัจจุบันก็ยังไม่เคยได้ดอกไม้อีกเลยค่ะ แต่เรื่องความเสมอต้นเสมอปลายการดูแลเอาใจใส่เล็กๆน้อยๆมีตลอดนะคะ ส่วนตอนนี้ก็ up level มานิดหน่อยค่ะ ก็คือที่สาธารณะข้างนอกเดินจับมือกันได้แล้วค่ะ ข้อสาม หนุ่มญี่ปุ่นจะทำงานหนักแล้วก็ตรงต่อเวลา คือสำหรับคนญี่ปุ่นงานมักจะมาเป็นอันดับต้นๆนะคะ เขาอาจจะหายไปนานเพราะว่าประชุมหรือว่าทำงานล่วงเวลา ซึ่งคุณต้องมีความเข้าใจในจุดนี้นะคะ ส่วนเรื่องการนัดหมายการตรงต่อเวลาคือเรื่องใหญ่ที่สุดเลย หากนัดแล้วไปสายอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าคุณไม่ให้เกียรติเขาก็ได้ค่ะ จริงๆแล้วคนญี่ปุ่นไม่ใช่ตรงต่อเวลานะคะ แต่ก้อยคิดว่าน่าจะก่อนเวลาสักประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ อย่างเช่นเวลาที่ก้อยมีนัดที่โรงเรียนมีกิจกรรมของลูกเนี้ยค่ะ นัด เก้าโมงเนี่ยเราต้องไปถึงก่อนประมาณ แปดโมงสี่สิบ สี่สิบห้า นะคะ ซึ่งก้อยไปไม่ได้บางครั้งก้อยก็ให้พี่โจกับเกงเกียไป standby ก่อน แล้วก้อยค่อยไปตามทีหลัง ถ้าแบบนี้พี่โจก็ไม่บ่นค่ะ ก้อยก็ไม่บ่น ข้อสี่ การสื่อสารแบบอ้อมค้อมสไตล์หนุ่มญี่ปุ่น โดยหนุ่มญี่ปุ่นนะคะ เขาจะไม่ค่อยพูดสิ่งที่คิดออกมาตรงๆค่ะ เพราะไม่อยากให้เกิดความขัดแย้ง เขาอาจจะไม่ปฏิเสธคุณตรงๆก็ได้ แต่ใช้วิธีการเลี่ยงแทน ในขณะเดียวกันเขาก็คาดหวังให้เราเข้าใจในความต้องการของเขาโดยที่เขาไม่ต้องพูดด้วยนะคะ สาวไทยที่มีจิตสัมผัสหรือว่าญาณพิเศษก็จะได้เปรียบข้อนี้มากเลยค่ะ แต่สำหรับพี่โจข้อนี้ไม่ตรงนะคะ พี่โจจะเป็นชอบพูดตรงๆค่ะ มันก็เลยลดปัญหาของเราไปได้เยอะเลยนะคะ มีอะไรก็พูดมาเลยง่ายดีแล้วก็จบ ที่ทำงานก้อยก็เจอนะคะ หัวหน้างานเขาเป็นหนุ่มญี่ปุ่นแท้ดั้งเดิม เขาไม่ค่อยพูดตรงค่ะ พูดอ้อม บางครั้งก้อยก็ไม่เข้าใจนะคะ เพราะก้อยเป็นชาวต่างชาติ มีอะไรก็คำถามหรือว่าคำตอบที่ตรงมันจะทำให้ระยะเวลาง่ายกว่า ตัดสินใจเร็วกว่า ทำงานได้ดีกว่าจริงๆค่ะ ข้อ ห้า ความจริงใจในการคบหา รักจริงหวังแต่ง ส่วนใหญ่หนุ่มญี่ปุ่นก็ตัดสินใจคบกับแฟนเนี่ย เขาจะมองไปถึงอนาคตหรือว่าคบแบบจริงจังเลยค่ะ เขาจะไม่ค่อยเล่นๆเหมือนการเดทในบางวัฒนธรรมนะคะ แต่ก็มีคนที่ชอบเล่นๆก็มีนะคะ ต้องระวังเหมือนกัน ดังนั้นหากเขาแนะนำคุณให้เพื่อนหรือครอบครัวรู้จัก นั่นก็คือสัญญาณที่ดีมากว่าเขาจริงจังถึงขั้นแต่งงานอยู่กันแบบครอบครัวแน่นอนค่ะ ตอนที่พี่โจคบกับก้อยเขาก็มีการวิดีโอคอลนะคะ มีการไลน์คุยกับครอบครัวทางฝั่งญี่ปุ่นอยู่ ตลอดเวลาที่คบกันในช่วงแรกๆที่ยังไม่แต่งงานนะคะ พี่โจไม่เคยทำให้ก้อยรู้สึกว่าเราไม่มั่นคงเลย เขาเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายจริงๆค่ะ มาดูเคล็ดลับสำคัญสำหรับสาวไทยกันบ้างนะคะ ก็คือสาวไทยก็จะต้องเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ โดยหนุ่มญี่ปุ่นจะชอบผู้หญิงที่รับฟังแล้วก็สนับสนุนทางจิตใจค่ะ เพราะว่าเวลาการทำงานของเขามันกดดันมากๆนะคะ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ดูแลตัวเองดูดีเสมอค่ะ เป็นธรรมชาติแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านดูแลภาพลักษณ์ตัวเองให้ดูดีตลอดเวลาค่ะ ส่วนเรื่องการเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นพื้นฐานเนี่ยก็สำคัญนะคะ แม้ว่าคนญี่ปุ่นจะพูดภาษาอังกฤษได้พูดภาษาไทยได้ แต่ถ้าเราสื่อสารกับเขาเป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะประทับใจมากๆเลย เพราะว่าเขารู้สึกว่าเราพยายามที่จะเข้าใจเขาค่ะ เมาส์สามีนิดนึงนะคะ พี่โจเขามาไทยเนี่ยเขาเรียนภาษาไทยแบบจริงจังเลยนะคะ คือพูดได้อ่านได้เขียนได้ แล้วก็น่าจะอยู่ประมาณชั้นป หก ของไทย ฉะนั้นเวลาที่เขาคุยกับเราเขาจะคุยภาษาไทยนะคะ พยายามอยากจะโชว์ skill ของเขา ก้อยจำได้ว่าตอนที่จีบกันแรกๆเนี่ยเขาเขียนเพลงมาให้ก้อยอ่ะเป็นลายมือแบบว่าน่ารักน่ารักค่ะ เขียนเป็นเพลงเลยนะคะ เพลงรักเขาก็เขียนเป็นจดหมายมาให้เลยนะคะ เออจริงจังขั้นเทพ และนี่ก็เป็นวิดีโอของก้อยนะคะ ก้อยก็เอามาแชร์แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ